สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับไมซี่มณีแดงอีกแล้วเนาะจ้าชาวนานอร์เวย์ Channel พี่น้องจ้า ไมซี่อันเลิกงานมาแล้ว มื่อนี้ไมซี่สิพาไปเที่ยงนาหน่อยไมซี่เด้อจ้า <laughs> มาเบิงอัน เที่ยงนาหน่อยจ้าพี่น้อง เบิงปลาหญ้าหลังไมซี่เนาะข้างล่างไมซี่สิเป็นปลาหญ้าแล้วก็ เอาไว้ปล่อยแกะจะเป็นทุ่งหญ้าเอาไว้ปล่อยแกะเวลาหน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วอันไมซี่สิพาไปเบิงเที่ยงนาน้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> อันมื้ออื่นนะคนสิมาเซา คนสิมาเซาอยู่จ้ะเที่ยงนาน้อยน่ะแล้วบัดนี้ไมซี่กับอันตุอ้วนเนาะแฟนไมซี่ ตุอ้วนไมซี่กับตุอ้วนสิพากันไปเท เทห้องน้ำจ้ะเทส้วม <laughs> เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำแบบ อ่าของประเทศนอร์เวย์มันเป็นห้องน้ำแบบ แบบเทเอานะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเถียงนาน้อยไหมสีอยู่กลางน้ำเนาะจ้ะเนาะ มันจะเป็นเหมือนกลางน้ำน่ะนะแต่กระบอกกลางปันใดดอกพี่น้องเดี๋ยวไหมสีพาไปเบิงเนาะ เดี๋ยวเบิงวิวจ้า นี่เลย <laughs> ตุอ้วนตุอ้วนย่างไปก่อนแล้ว อืม กล้องมันสั่นบ่พี่น้องเพราะว่าไม้สี่ ถือเอาเนาะจ้ะเนาะ อ่า ว่าเรื่องห้องน้ำ มันมันจะเป็นเหมือนใส่กระคุนะพี่น้องอันมันก็เหมือนชักโครกบ้านเฮานั่นแหละมันเป็นที่นั่งที่อะไรดีๆนั่นแหละแต่ว่า แต่ว่าเวลาเฮาทายเฮาเหี่ยวลงไปแล้วมันก็จะเป็น มันจะเป็นกระคุจ้ะพี่น้องเป็นถังนะจ๊ะเนาะแล้วเราก็ต้องเทนะพี่น้อง เบิ่งนี่น้ำ น้ำมันไหลมาจาก ข้างบนเนาะจ้ะเนาะนี่ไม่ใช่ยางมา จากถนนจ้ะน้อยหนึ่งประมาณยางลงมาประมาณห้านาที ย่างลงไปเที่ยงนาน้อยก็ประมาณสิบนาทีจ้ะพี่น้องจ้ะ เที่ยงนาน้อยจะอยู่ตรงนั้นจะอยู่ตรง ที่เป็น ไอ้นั่นนะจ๊ะนั่นที่เป็นต้นไม้ต้นไม้ เป็นเที่ยงนาน้อยนะจ๊ะเดี๋ยวไปหอดไกลๆเดี๋ยวไม้ซี่ถ่ายให้เบิง ไม้ซี่จะให้เบิงวิวรอบๆก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่เป็นอ่างเก็บน้ำหรือว่าทะเลสาบนั่นเองที่ไมซี่ห้าป่าจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เสียงน้ำไหลเนาะ น้ำใสใสเด้อพี่น้องจ้ะ มันน่าจะมีปลาน่ะถ้าเป็นบ้านเรานี่มีปลาได้นี่ นี่ มันจะมีปลาขึ้นมาวางไข่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอยู่นี้มันบ่มีเด้อพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวใหม่ศรีสิหยุดไว้ก่อนอู้ตัวอ้วนยางไปไกลๆพูนเห็นแวบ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 อยู่พุ่น เดี๋ยวใหม่ศรีสิหยุดไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอันฮอด เที่ยงหน้าหน่อยเดี๋ยวใหม่ศรีสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้าเด้อมัน สิยาวเกิน นี่จ้า พี่น้องจ้าฮอดแล้วเที่ยงนาน้อยใหม่ศรีนะ มีเรือพร้อมเรือหาปลาเนาะจ้าเนาะเรือที่ใหม่ศรี ใช้หาปลา นี่จ้ะ มี ทางลงนะเบิ้งนะ โอ้ย ใหม่ศรีเมื่อยก็สิได้ยินเสียงหายใจแหงนะเด้อจ้าพี่น้องจ้า เอ้ย นี่ทางเป็นหิน นี่จ้ะมันจะเป็น โอ้เครื่องบินก็มาพอดีเลยโอ้เครื่องบินมาเครื่องบินมาอยากกลับเมืองไทยเด้ อยากไปบ้านเฮาเด้ ได้ยินเสียงเครื่องบินเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าเดี๋ยวเบิ้ง นี่มันก็จะเป็นแบบ เป็นน้ำเนาะจ้ะเนาะแล้วมันก็จะเหมือนเป็นเกาะน่ะเป็นเกาะน้อยๆเป็นเกาะหินน้อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ จ้ะ เพิ่นอันเพิ่นก็เห็นหินออกมาแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่เป็น กาม ฟังฟังโน่นเป็นของของเพื่อนบ้านจ้ะพี่น้อง อ่าจะบ่เป็นของใหม่ศรีหมดเด้ ของใหม่ศรีก็จะมี แค่แค่ตรงนี้หน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะเขาเขาแบ่งกันจ้ะ อ่า อ่างเก็บน้ำอันนี้น่ะเขาก็จะแบ่งกัน แบบ แบ่งแบ่ง แบ่งว่าเออส่วนนี้เป็นของคนนี้นะส่วนนี้เป็นของคนนี้นะอย่างจังสี่นะนะพี่น้องนะ นี่จ้ะ เอ้ยลมแน่จังน้อยเนาะจ้ะเนาะ น้ำเข้าเจ้าปล่อยน้ำลง น้ำแห้งๆ อย่าล่มเด้อล่มลงนี้กล่องแตกตัวอ้วนบ่ซื้อให้ใหม่นี่หมดสิทธิ์เด้นี่ใหม่สิบ่มีเงิน <laughs> เอ้ย บรรยากาศรอบๆข้างนอกเนาะจ้ะเนาะข้างนอก ข้างนอก เถียงนาน้อยใหม่ศรีจ้ะพี่น้อง ข้างนั้นก็จะเป็นแบบเขาปล่อยให้แกะให้วัวมันกินหญ้านะจ๊ะ ให้แกะให้งัวมันกินหญ้าเนาะจ้ะเนาะนี่เด้เถียงนาน้อยนะ ลังน้อยๆกระต๊อดหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ ล้างน้อยหนึ่ง ตรงนี้ เป็นลานเอาไว้ให้ปิ้งย่างกันนะจ๊ะเนาะยามหน้าฮ้อนเด็กน้อยก็สิพากันมา พาเด็กน้อยมา กินมานอนแล้วก็ปิ้งย่างกันอยู่นี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ตรงนี้ก็เป็น ห้องหน่อยห้องหนึ่ง เป็น ห้องหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เป็นห้องห้องห้องหน่อยๆห้องหนึ่ง ทำไมซี่พาไปเบิ่งข้างใน ข้างในบ้านน้อยน้อยบ้านน้อยน้อยเถียงนาน้อยฝรั่งเนาะจ้ะเนาะมันเป็นแบบไหน เด้เถียงนาน้อยฝรั่งไม่ซี่ว่าไม่ซี่เคยพา ไม่ซี่เคย ไม่ซี่เคยพาเขามาเบิ่งเธอนึงแล้วพี่น้องคิดว่า เนาะ อันนี้เป็นห้องนอนเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นห้องนอน ข้างล่างก็นอนได้สองคนข้างบนก็นอนได้คนหนึ่ง เป็นสาม อันนี้ก็นอนได้สองข้างบนนอนได้คนหนึ่งก็เป็นหกคนเนาะจ้ะเนาะ เที่ยงนาน้อยๆแต่ก็นอนได้หกคนพี่น้อง จ้ะ นี่เป็น บ่มีไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยไม่ซี่ลืมเปิดหน้าต่าง อืมเปิดให้แสงเข้ามาน้อยหนึ่ง จะบ่มีไฟฟ้าเขาก็ไต้เทียนโรแมนติกขนาดเลย <laughs> นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นม้องล้างถ้วยเป็นม้องตู้ใส่เสื้อไอ ตู้ใส่พวก กับข้าวใส่เอียงเนาะจ้ะเนาะพวกใส่กาแฟกาแฟใส่ของเก็บไว้จังซี่น่ะนะพี่น้องจ้ะ มันก็เหมือนเหมือนกับบ้านหลังนึงนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่ามันไม่มีน้ำมีไฟเราต้องเอาเข้ามาเองเนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สจ้ะเป็นเตาแก๊ส โอเค เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> โอเคพี่น้องจ้ะ อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะมันสิยาวโพด เดี๋ยวอันเอาไว้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่อีกเนาะจ้ะเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจไหมซี่เนเด้อจ้า กดกระดิ่งพร้อมติ๊งติ๊งติ๊งสวัสดีค่ะ